ไม้ของเราเป็นสีอะไร
สีฟ้าแล้ว
สวัสดีค่ะ แม่เกศค่ะ
กับน้องบัว
แม่เกศกับน้องบัวนะคะ จะมาเสกดอกไม้เป็นดอกไม้วันแม่ค่ะ ให้สีขาวให้เป็นสี
นี่
ให้เป็นสีฟ้า ให้เป็นดอกไม้วันแม่ค่ะ
นี่
ค่ะ งั้นเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ได้ดอกไม้ที่หอมจังเลยอะแม่
หอมไหมคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างคะ
หอม ไม้ค่ะ
มีดอกไม้ค่ะ สีผสมอาหารค่ะ มีแก้วกับน้ำค่ะ
เย้
อ่าจะเอาน้ำใส่แก้วมานะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีฟ้าค่ะ
เลยไหม
หยดเลยค่ะ
โอเค
หมดยังคะ อ๋อ ตอนนี้น้ำเป็นสีอะไรแล้วคะ
มันสีฟ้าแล้วค่ะ
เป็นสีฟ้าแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เอาน้องบัวเอาดอกไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ
อร่อย
อืม ใส่ลงไปนะคะ อ่า ใส่ลงไปสามดอกเลยค่ะ
เดี๋ยวจะค่อยไปข้างนอกดอกไม้อ่ะ
ครบยัง
มันไม่ครบ
หลังจากที่น้องบัวเอาดอกไม้ใส่ลงไปในน้ำสีฟ้าแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงค่ะ ดอกไม้ของเราก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสี ฟ้า
เย้
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ผ่านไปสองชั่วโมง ดอกไม้ของเราเป็นสีอะไร
สีฟ้าแล้ว
ฟ้าแล้วสวยไหมคะ ไม้เนี่ยต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยงนะคะ เขาก็จะดูดน้ำไปที่ก้าน แล้วก็ค่อยๆไปที่กลีบดอกค่ะ ดอกไม้ของเราก็เลยกลายเป็นสีฟ้าสวยแล้ว
แม่หนู
เดี๋ยวทีนี้เราก็มาตัดช่อดอกไม้กันดีกว่า
นี่แม่
ได้ อ่ะ เติมมีถุงพลาสติก หนังยางค่ะ เดี๋ยวแม่เกศนะคะ จะตัดก้นถุง นี่ให้เปิดได้สองด้านแบบนี้เลย เอามือน้องบัวใส่ไป ทะลุได้แบบนี้เลย งั้นห่อมือน้องบัวแทน
ไม่ได้
เอาไม่ได้ละอ่ะ
ต้องห่อดอกไม้
อ๋อใช้ห่อดอกไม้ อ่ะน้องบัวช่วยแม่เกศหน่อยค่ะ ช่วยเอาดอกไม้ใส่ลงไปในถุงเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ่าใส่ไปเลย
เอาน้องใส่เปล่า
ไม่ใส่นะ ไม่ใส่ค่ะ
เอานี่อ่ะ
น้องบัวอยากใส่ใช่ไห ค่ะ
สวยอ่ะ
สวยมันคืออะไรอ่ะ แล้วก็เอาหนังยางรัดลงไป แบบนี้เราก็ได้ช่อดอกไม้วันแม่แล้ว ได้สวยไหม
แล้วเราก็ถือดอกไม้ไป
ให้ใคร
ให้แม่เกศค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แม่
เราทำช่อเสร็จแล้วนะคะ อยากจะเพิ่มความน่ารัก เอาหนังยางที่น้องบัวไม่ใช้แล้วเป็นรูปหัวใจ มารัดนี่ดูนะ
หนูหนูยังใช้อยู่
แปว <laughs> ขอยืมหน่อย ขอยืมหน่อย
ได้แล้ว
สวยขึ้นอีกไหม ดี อ่า น้องบัวโรยกากเพชรเลย โอ้โห เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวยไหมคะ
สวย
อืม อันนี้เป็นช่อดอกไม้วันแม่ฝีมือ แม่เกศกับน้องบัวค่ะ แล้วเราก็ได้ทดลองการดูดซึมน้ำของดอกไม้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่เกศกับน้องบัวด้วยนะคะ สามารถติดตามแม่เกศกับน้องบัวได้อีกหนึ่งช่องทาง คือเพจ MommyBua ค่ะ
อันนี้บัวเหรอ
ใช่ค่ะ บอกเพื่อนๆ MommyBua ค่ะ
อันนี้บัวค่ะ